เกิดแล้วต้องตายด้วยกันทุกคน เป็นแต่ช้าหรือเร็วต่างกันเพียงเท่านั้น ในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ อย่าได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามความทะเยอทะยาน ความอยากไม่มีเมืองพอมันจะพาเราให้ล่มจม จะเป็นผู้หมดหวังหมดหวัง ทั้งมีชีวิตอยู่และตายไปแล้ว สถานที่ไปเกิดก็ไปเกิดในที่หมดหวังหมดหวังมีแต่ความทุกข์ความทรมาน ใครอยากไปเกิดในที่เช่นนั้น เมื่อไม่อยากไปเกิดแล้วให้รีบแก้ไขดัดแปลงตนเองเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี้ เพื่อความเป็นคนดี แล้วตายแล้วก็เป็นคนดี ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นคนดี สงบร่มเย็นตลอดไปเลยทุกภพทุกชาติ เมื่อวาสนาบารมีแก่กล้าเพราะการทำความดีไม่หยุดไม่ถอย ก็ถึงฝั่งฟากพ้นคือพระนิพพานได้ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
วันหนึ่งให้ทานอย่าได้ขาด มีมากมีน้อยก็ตาม ได้ข้าวปั้นหนึ่งใส่บาตรยังดีนะ เศรษฐีมีเงินเป็นล้านๆก็ตาม เขาไม่ได้ใส่บาตรเศรษฐีสู้เราไม่ได้นะ เรามีข้าวปั้นหนึ่งได้ใส่บาตรนี่เป็นกุศล กุศลอันนี้แหละเข้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา นี่แหละคืออาหารของใจ นี่แหละคือเครื่องพึ่งเป็นพึ่งตายของใจตึกรามบ้านช่องถนนหนทางต่างๆที่เต็มอยู่โลกธาตุซึ่งแสวงกันเป็นบ้าอยู่ไม่รู้จักประมาณนี้ไม่ได้มีความหมายนะ ความหมายจริงๆคือบุญคือกุศล ให้แก่ใจ เวลานี้ไม่มีใครมองดูหัวใจนะมันมองดูเป็นบ้ากันหมดตั้งแต่ภายนอก เรื่องภายในใจเป็นยังไงยังไงไม่มองดูกันนะนี่ละใจขาดความเหลียวแล
ท่านจึงแสดงไว้ในธรรมว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลยในสามแดนโลกธาตุ ถืออำนาจแห่งกรรมเป็น สำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธจึงขอให้เคารพกรรม คำว่ากรรมคือการกระทำการกระทำดีเรียก ว่ากับความดี การกระทำชั่วเรียกว่าทำบาปทำชั่ว ให้พากันระมัดระวัง ความดีความชั่วนี้แหละจะเป็นเครื่องติดแนบในจิตใจของเรา ในปัจจุบันและภพชาติต่อไป
วันหนึ่งให้ทานอย่าได้ขาด มีมากมีน้อยก็ตาม ได้ข้าวปั้นหนึ่งใส่บาตรยังดีนะ เศรษฐีมีเงินเป็นล้านๆก็ตาม เขาไม่ได้ใส่บาตรเศรษฐีสู้เราไม่ได้นะ เรามีข้าวปั้นหนึ่งได้ใส่บาตรนี่เป็นกุศล กุศลอันนี้แหละเข้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา นี่แหละคืออาหารของใจ นี่แหละคือเครื่องพึ่งเป็นพึ่งตายของใจตึกรามบ้านช่องถนนหนทางต่างๆที่เต็มอยู่โลกธาตุซึ่งแสวงกันเป็นบ้าอยู่ไม่รู้จักประมาณนี้ไม่ได้มีความหมายนะ ความหมายจริงๆคือบุญคือกุศล ให้แก่ใจ เวลานี้ไม่มีใครมองดูหัวใจนะมันมองดูเป็นบ้ากันหมดตั้งแต่ภายนอก เรื่องภายในใจเป็นยังไงยังไงไม่มองดูกันนะนี่ละใจขาดความเหลียวแล
ท่านจึงแสดงไว้ในธรรมว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลย ในสามแดนโลกธาตุ ถืออำนาจแห่งกรรมเป็นสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธจึงขอให้เคารพกรรม คำว่ากรรมคือการกระทำ การกระทำดีเรียกว่ากับความดี การกระทำชั่วเรียกว่าทำบาปทำชั่ว ให้พากันระมัดระวัง ความดีความชั่วนี้แหละจะเป็นเครื่องติดแนบในจิตใจของเรา